ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ศาลยังไม่รับคำร้องไต่สวนละเมิดอำนาจศาลเหตุจำลองตกเรือก็ตามที่เราทราบนะครับว่าทนายตุ๋ยทนายของคุณแซนนะครับได้ไปร้องต่อศาลนะครับว่านะครับมีทั้งหมดสี่คนก็คือมีนะครับคุณอัจฉริยะนะครับอาจารย์ปานเทพนะครับคุณหมอธวัชชัยแล้วก็คุณบอสณวัฒน์นะครับว่าทั้งสามคนนี้ไอ้ทั้งสี่คนนี้มีการละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับว่าเหตุเพราะว่านะครับทางทั้งสี่คนเนี่ยมีการไปออกรายการต่างๆไปจำลองเหตุการณ์บนเรือเอาหลักฐานต่างๆไปที่ ดี เอส ไอ ซึ่งแน่นอนครับว่าล่าสุดก็ตามที่เราทราบว่าศาลไม่รับไต่สวนแต่ก็มีการออกมานะบิดเบือนหรือเปล่าออกมาพูดหรือเปล่าออกมาพูดไม่หมดหรือเปล่านะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงทนายแซนเผยศาลพิจารณายังไม่รับคำร้องไต่สวนอัจฉริยะปานเทพหมอธวัชชัยณวัฒน์ละเมิดอำนาจศาลเหตุจำลองตกเรือเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองห้าแปด นายพรศักดิ์วิภาสอาภานนท์หรือว่าทนายตุ๋ยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนกรณีวันนี้ที่ได้มาเดินทางมายื่นคำร้องขออำนาจศาลพิจารณาเรื่องของการละเมิดอำนาจศาลสี่ราย กรณีจำลองเหตุตกเรือโดยกล่าวว่าวันนี้มายื่นคำร้องนะครับมายื่นคำร้องขอศาลขอให้ท่านพิจารณาเรื่องละเมิดอำนาจศาลให้มีการพิจารณาตามคำร้องของตนแล้วท่านเห็นว่าในชั้นนี้ยังไม่เรียกผู้ที่ถูกร้องมาไต่สวนแต่ท่านได้รับทราบและเริ่มนับหนึ่งตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนฝ่าจะมีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกไหมท่านจะพิจารณาและใช้ดุลยพินิจต่อไปนี่คือคำสั่งที่ท่านออกมาตามนี้ส่วนเรื่องอื่นๆผมไม่ขอพูดแล้วเพราะว่าท่านให้มีการกำชับว่าห้ามเผยแพร่รายละเอียดในห้องพิจารณาคดีกับสื่อมวลชนอีก ขณะที่นายปานเทพพัวพงษ์พันธ์คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกมหาวิทยาลัยรังสิตโพสต์ข้อความระบุว่าทนายตุ๋ยเนี่ยควรพูดให้ชัดๆสรุปคือศาลยกฟ้องเพราะพวกเราไม่ได้ละเมิดอำนาจศาลจึงไม่มีการไต่สวนจำเลยตามคำร้องของทนายตุ๋ยและเตือนไม่ให้ทนายให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับขบวนการพิจารณาของคดีในชั้นศาลสิ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้นะครับก็ออกมานะครับทั้งสองฝ่ายก็ออกมาฟาดฟันก็อย่างที่บอกนะครับว่าเอาง่ายๆว่าศาลไม่ได้รับคำร้องนั่นแหละครับถ้าเราจะพูดกันภาษาชาวบ้านให้รู้จักกันไปเลยก็เลยชัดๆไปเลยก็คือศาลไม่ได้รับคำร้องนะครับว่าทั้งสี่คนเนี่ยนะครับไปละเมิดอำนาจศาลศาลไม่ได้รับคำร้องอะไรแต่ศาลกลับสวนกลับหรือเปล่าว่านะครับการที่วันนี้ เตือนทนายตุ๋ยเองหรือเปล่าว่านะครับไม่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับขบวนการพิจารณาคดีในชั้นศาลเพราะว่าหลังจากที่นะครับอาจารย์ปานเทพนะครับและก็แต่ละคนเนี่ยกลุ่มของอาจารย์ปานเทพนะครับกลุ่มของคุณอาจารย์ปานเทพคุณอัจฉริยะนะครับคุณหมอธวัชชัยนะครับคุณบอสณวัฒน์ออกมาจำลองเหตุการณ์เนี่ยนะครับก็ทนายตุ๋ยเองนะครับแล้วก็จำเลยเองนะครับก็ออกมาสัมภาษณ์สื่อมาพูดอย่างนั้นพูดอย่างนี้พูดแบบนั้นพูดนี้ศาลก็เลยเตือนหรือเปล่าว่าวันนี้นะครับพวกเขาเองนะครับตัวพวกเขาเองเนี่ยอยู่ในขบวนการพิจารณาคดีของศาล เพราะฉะนั้นพวกเขาอะสมควรที่จะต้องหยุดพูดนะครับแต่ทั้งสี่คนเนี่ยไม่ได้อยู่ในการไม่ได้อยู่ในการพิจารณาของศาลนะครับก็ไม่เกี่ยวกันอยู่แล้วซึ่งแต่ละคนก็พูดก็ไม่ได้เกี่ยวกับการในชั้นศาลนะไม่ได้รู้สำนวนว่าเป็นยังไงไม่ได้การรู้ว่าศาลมีการไต่สวนอะไรแต่พวกเขาทั้งหมดหรือเปล่าที่รู้ง่ายๆก็คือว่าวันนี้ทนายตุ๋ยไปร้องว่าสี่คนนี้นะครับละเมิดอำนาจศาลหรือไม่สุดท้ายศาลบอกคุณนั่นแหละครับหยุดให้ข่าวหยุดให้สัมภาษณ์หยุดที่จะออกมาพูดในกระบวนการพิจารณาได้แล้วเอาหน้าแตกไปแล้วครับงานนี้นักรบไม้กระดกรายงาน